เรื่องราวของบ้านเก่าที่เจ้าของเรื่องเขาประมูลกับหลักทรัพย์มาได้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เลยครับว่าบ้านหลังนี้มันเคยมีประวัติมาก่อน มาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ถึงบอกว่าเจ้าของเรื่องประมูลบ้านหลังนี้มาได้ แต่ความจริงแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของเรื่องหรอกนะครับ แต่พูดได้ถูกก็คือเป็นบ้านของพี่สาวเจ้าของเรื่องมากกว่า ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณวี เรื่องที่คุณวีเขาเล่าให้ผมฟังมันเป็นเรื่องในช่วงสายของวันหนึ่งที่พี่สาวเขาโทรมาให้ไปรับที่บ้าน โดยที่ใจความการสนทนาในครั้งนี้ก็คือพี่สาวของคุณวีเขาไปประมูลบ้านที่ถูกยึดโดยหลักทรัพย์ได้ คือพี่เขาพูดแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ว่าหลักทรัพย์ที่ว่านี่คือธนาคาร หรือว่าเป็นบริษัทยึดทรัพย์กันแน่ คุณวีไม่ได้ถามอะไรพี่สาวเยอะครับตอนนั้น และมันก็บังเอิญด้วยที่คุณวีว่างงานอยู่พอดี วันนั้นไม่มีงานครับ ก็เลยสตาร์ทรถแล้วก็ขับรถไปหาพี่สาวที่บ้านทันที โดยที่คุณวีเองเขามีอาชีพเป็นช่างรับเหมาต่อเติม เวลามีงานก็จะมีงานเป็นช่วงๆ ซึ่งช่วงไหนที่ไม่มีงานจ้างเลยก็จะนอนอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้เนี่ยแหละ และตัวเขาเองก็ทำอาชีพนี้มาเป็นสิบปีแล้วครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าแนะนำกันปากต่อปาก ส่วนพี่สาวของคุณวีเขาเป็นครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนในตัวเมือง ในตอนที่ไปรับพี่ที่บ้าน พี่เขาก็เล่าให้ฟังครับ ว่าพี่เขาศึกษาการประมูลบ้านในหนังสือบ้าง ฟังโค้ชอสังหาริมทรัพย์ที่เขาสอนสอนกันมาบ้าง ฟังไปฟังมาก็เลยลองลงทุนดู แล้วก็ไปจับพลัดจับผลูอีท่าไหนก็ไม่รู้ ประมูลได้บ้านหลังนี้เฉยเลย และการที่พี่เขาเรียกให้คุณวีมารับ แล้วก็ไปที่บ้านที่ประมูลได้ก็เป็นเพราะว่าพี่เขาอยากให้น้องชายตัวเองดูว่าส่วนไหนของบ้านต้องปรับปรุงบ้าง เพราะว่าถ้าหากปรับปรุงแล้วเขาจะได้คำนวณราคาขายทิ้ง ซึ่งตอนที่คุณวีได้ยินคำสั่งของพี่ มันก็เป็นคำสั่งงานปกติธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้วครับ คุณวีเองก็คิดแบบนั้น แต่สิ้นเสียงคำพูดของพี่ตัวเอง สร้อยพระของคุณวีที่เขาห้อยบูชาอยู่ที่คอทุกวัน สร้อยมันดันมีอาการแปลกๆเกิดขึ้น คือตำแหน่งที่พระเครื่องที่คอถูกห้อยอยู่ มันเหมือนกับว่ามีแมลงหรือว่ามีอะไรสักอย่างกัด มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าแสบๆคันๆ คล้ายกับคนโดนหยิกอย่างแรง คุณวีถึงขั้นต้องชะลอรถ แล้วก็เปิดอกเสื้อดู กลัวว่ามันจะเป็นแมลงก้นกระดก แต่เปล่าเลยครับ ภายใต้ร่มเสื้อเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ตรงตำแหน่งของสร้อยพระที่คล้องอยู่ มันก็มีแต่รอยแดงๆ มันคล้ายกับรอยโดนแมลงกัด และเนี่ยแหละครับ คือเรื่องแปลกๆเรื่องแรก คุณวีโดนสร้อยพระตัวเองหยิกเตือน บ้านหลังนี้มันเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นที่อยู่ท้ายซอย ท้ายซอยเนี่ยคือหลังท้ายสุดติดกับกำแพงหมู่บ้านเลยนะครับ แต่หมู่บ้านเนี่ยยังเป็นหมู่บ้านเก่าอายุเป็นสิบปีแล้วด้วย ซึ่งไอ้บ้านหลังนี้ที่พี่สาวเขาประมูลมาได้ มีเพื่อนบ้านเป็นคุณยายสูงอายุคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียว ตอนที่รถของคุณวีมาจอดหน้าบ้าน ยายแกก็เดินออกมาดู ยายแกยิ้มให้พร้อมกับถามว่ามาอยู่ใหม่เหรอ ซึ่งพี่สาวของคุณวีเขาเป็นคนเดินเข้าไปคุยกับยายแกนะครับส่วนคุณวีเองก็เอากุญแจที่พี่เขายื่นให้ไขลูกบิดประตูเข้าบ้านไป คุณวีเดินไล่สำรวจบ้านชั้นหนึ่งไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ปกติมาก ปกติจนน่าแปลกใจ เพราะว่าบ้านเก่าในหมู่บ้านอายุหลักสิบปีแบบนี้ บ้านมันน่าจะดูโทรมกว่านี้หน่อย แต่เท่าที่สำรวจก็คือบ้านมันดูเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลบ้านได้ดีพอสมควรเลย ชั้นหนึ่งนะปกติ แต่ชั้นสองเนี่ยสิชั้นสองของตัวบ้านมันมีห้องนอนสองห้อง ห้องด้านหน้าจะเป็นห้องใหญ่ master bedroom ส่วนห้องด้านหลังจะเป็นห้องที่เล็กกว่า แล้วไอ้ห้องด้านหลังเนี่ยแหละที่มีประเด็น เพราะว่าตอนที่คุณวีเปิดประตูห้องเข้าไปในห้องมันเหม็นมาก เหม็นเหมือนมีหนูตาย ทั้งๆที่ห้องมันเป็นห้องโล่งๆเลย ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วไอ้กลิ่นหนูตายที่ได้กลิ่นเนี่ย คุณวีเองก็หาต้นตอไม่เจอด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้ชั้นหนึ่งกับชั้นสองมันมีการวางระบบไฟที่แยกส่วนกัน ชั้นหนึ่งไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ชั้นสองไฟมันดันเปิดไม่ติดซะอย่างนั้น ในตอนที่คุณวีกำลังลองไฟฟ้าอยู่ที่ห้องด้านหลังของชั้นสอง ตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนกำลังเดินขึ้นบันไดมา มันได้ยินชัดนะครับ เพราะว่าบันไดลูกนอนของบ้านหลังนี้มันเป็นไม้ ตอนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าคนขึ้นบันไดมา ตัวคุณวีก็คิดว่าต้องเป็นพี่สาวแน่ๆ คุณวีก็เลยตะโกนบอกพี่ไป ทั้งๆที่มือตัวเองกำลังงัดกรอบสวิตช์ไฟอยู่ว่า เอากล่องเครื่องมือที่หลังรถมาให้หน่อย ซึ่งพอตะโกนพูดไปแบบนั้น เสียงฝีเท้าที่เดินขึ้นบันไดมันก็เงียบไป แต่ห้านาทีก็แล้ว สิบนาทีก็แล้ว พี่สาวของตัวเองก็ยังไม่เดินกลับขึ้นมาสักที จนคุณวีต้องเดินลงบ้านไปเอากล่องเครื่องมือที่หลังรถด้วยตัวเอง แต่พอเดินลงไปก็เห็นว่าพี่สาวเขากำลังยืนคุยอยู่กับยายข้างบ้าน คุณวีก็เลยพูดไป วันนี้ก็รอเครื่องมือไปเถอะ คือพูดบ่นพี่สาวตัวเองไป แล้วพี่เขาก็งงๆนะครับ หันมาถามว่า รออะไรวะ ซึ่งคุณวีก็คุยกับพี่ไปคุยกับพี่มาจนได้รู้ว่าตั้งแต่มาถึงบ้านหลังนี้ พี่สาวเขายังไม่ได้เดินเข้าบ้านไปเลย พี่เขาบอกแบบนั้นจริงๆนะครับ ว่าฉันยังไม่ได้เดินขึ้นบ้านไปเลย แกจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดบ้านได้ยังไง ซึ่งพอพี่เขาพูดแบบนั้น คุณยายบ้านข้างๆเนี่ยแกก็หน้าเสียเลย หน้ายายแกเลิกลักใหญ่ เหมือนกับแกรู้อะไรสักอย่าง หรือว่ายายแกกำลังกลัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่คุณวีก็ไม่ได้คิดมากนะครับ ไม่ได้กลัวผีด้วย ตัวเขาเองตัดจบบทสนทนาที่เถียงกับพี่สาวตัวเองไปว่า ผมน่าจะหูฝาดเองแหละ สรุปแล้วก็คือบ้านหลังนี้ก่อนที่จะขายได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องแก้ระบบไฟฟ้าที่ชั้นสองก่อน คุณวีบอกรายละเอียดกับพี่สาวไปในตอนที่ออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้ว แล้วก็กำลังขับรถไปส่งพี่ที่บ้าน ตัวเขาเองไม่ใช่ช่างไฟนะครับ แต่ก็พอจะมีความรู้อยู่บ้าง สามารถแก้ไขปัญหาหน้างานที่เจอของบ้านหลังนี้ได้อยู่ ซึ่งพอบอกพี่ไปว่าทำได้ พี่เขาก็เลยจ้างคุณวีเนี่ยแหละง่ายดี ให้คุณวีซื้อของมาซ่อมไฟในบ้าน ซ่อมไม่ใช้ได้ แค่นั้นก็จบ พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่ายายข้างบ้านเขาบอกว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ เพราะว่าก่อนที่บ้านจะถูกยึด บ้านหลังนี้ถูกปล่อยเช่ามาก่อน แล้วคนที่เช่าเนี่ยก็เป็นคุณลุงคนหนึ่ง เป็นคุณลุงที่ตั้งแต่อยู่บ้านหลังนี้มา แกไม่เคยคุยกับใครเลย แถมพอยายไปคุยด้วย ยายเอาของไปให้ ลุงแกก็ไม่ยอมรับ เป็นคนแปลกๆที่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ตอนที่คุณวีฟังเรื่องที่พี่เขาเล่าให้ฟัง ตัวเขาเองก็คิดว่าไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย เพราะว่าคนที่เช่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร เป็นคุณวีเช่าบ้านท้ายซอยแบบนั้นก็คงคิดแบบเดียวกันเนี่ยแหละ อุตส่าห์เลือกบ้านเงียบๆก็คงจะไม่อยากวุ่นวาย ที่พูดนี่คือความคิดของคุณวีคนเดียวนะครับ และวันรุ่งขึ้น ตอนที่คุณวีซื้อของขึ้นไปซ่อมไฟที่บ้านชั้นสอง ตัวเขาเองก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆของบ้านหลังนี้อีกครั้ง คุณวีไล่สายไฟไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นต้องเปิดฝ้าขึ้นไปดูเลย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับ เพราะว่าฝ้าเนี่ยมันเป็นฝ้าสมัยก่อนที่เป็นฝ้าทีบาร์ แล้วก็วางแผ่นยิปซัมใส่ฝ้าเอาไว้ คุณวีไล่ไปไล่มาก็มาเจอสาเหตุ ว่าสายไฟที่ถูกเดินอยู่บนฝ้าเนี่ยมันถูกหนูแทะจนแหว่งถึงทองแดง ซึ่งพอเห็นสาเหตุแบบนั้น ตัวเขาเองก็เปิดฝ้าให้กว้างขึ้น แล้วก็เหยียบบันไดปีนขึ้นไปเข้าสายไฟใหม่ แล้วตำแหน่งที่คุณวียืนอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือร่างกายท่อนบนขึ้นไปอยู่บนฝ้าแล้ว ส่วนท่อนล่างก็ยืนเหยียบบันไดอยู่ คุณวีเข้าสายไฟไป ตาก็มองต่ำลงไปที่พื้นห้อง จังหวะนั้นนั่นแหละครับ หางตาทางด้านซ้ายของคุณวีมันเหลือบไปเห็นว่า ตอนนี้ในห้องที่คุณวีกำลังซ่อมไฟอยู่ มันมีผู้หญิงใส่ชุดดำเดินผ่านบันไดที่คุณวีกำลังเหยียบ แล้วก็เดินทะลุเข้าผนังกำแพงไปเลย มันไม่ได้เห็นเป็นเงา หรือว่าเห็นเป็นลางๆเหมือนในละคร คุณวีเห็นเป็นคน เป็นคนที่ใส่ชุดสีดำสนิท เดินผ่านบันไดที่ตัวเองกำลังยืนเหยียบอยู่ แล้วก็ทะลุเข้ากำแพงไป คุณวีเห็นหน้าเขาไม่ชัดนะครับ เพราะว่าตัวเองยืนอยู่บนบันได แต่เป็นผู้หญิงแน่นอน เพราะว่าผมของเขายาวแล้วก็ดำสนิท และริมฝีปากของผู้หญิงคนนั้นก็ถูกทาด้วยลิปสีดำเหมือนกัน ตอนที่เห็นเนี่ยตัวเขาเองก็ตกใจมากเลย ค่อยๆถอยหลังแล้วก็ลงมาจากบันได หันหน้าไปมองผนังกำแพง ตรงจุดที่เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเดินทะลุเข้าไป แล้วมันก็แปลกมากเลย คุณผู้ฟังจำสิ่งที่คุณวีเขาบอกตอนต้นคลิปได้ไหมครับ ตอนที่เขาบอกว่าเขาเปิดประตูห้องห้องนี้เข้ามาเมื่อวาน แล้วก็ได้กลิ่นเหมือนหนูตาย หลังจากที่คุณวีเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินทะลุกำแพงเข้าไป คุณวีก็ได้กลิ่นหนูตายอีกครั้ง และครั้งนี้มันก็ฉุนมากๆ ฉุนจนอยากอาเจียนเลยด้วย ซึ่งไอ้กลิ่นฉุนที่ได้กลิ่นเนี่ย มันทำให้คุณวีสังเกตเห็นว่าตรงผนังกำแพงที่เห็นผู้หญิงคนนั้นเขาเดินทะลุเข้าไป มันมีคราบอะไรสักอย่างอยู่ตรงผนังด้วย มันคล้ายกับเป็นคราบน้ำหรือว่าเป็นรอยน้ำที่ซึมออกจากวอลเปเปอร์ คือมันเป็นรอยดวงๆครับ คล้ายกับรอยน้ำซึมแล้วก็แห้งติดผนัง ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง คือไอ้ห้องที่คุณวีกำลังซ่อมไฟเนี่ยมันพิเศษกว่าห้องอื่นๆ เพราะว่ามันเป็นห้องเดียวของบ้านหลังนี้ที่ติดวอลเปเปอร์ผนัง ห้องอื่นๆในบ้านมันจะเป็นผนังปูนทาสีเฉยๆ ในตอนแรกที่เห็นเนี่ยตัวคุณวีเองก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าห้องนี้เจ้าของห้องเขาอาจจะเป็นเด็กหรือเปล่า เจ้าของบ้านคนเก่าเขาเลยติดวอลเปเปอร์ให้ดูน่านอน แต่พอคุณวีเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาเดินทะลุเข้ากำแพงผนังไป ตัวเขาเองก็เริ่มคิดแล้วครับ ว่าห้องนี้มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ยิ่งที่ผนังของห้องมันเป็นคราบน้ำดวงๆที่ติดวอลเปเปอร์นี่ยิ่งน่าสงสัยใหญ่ เพราะว่าวอลเปเปอร์ที่มันเป็นคราบน้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นผนังที่ติดนอกอาคาร และมันก็ไม่ได้เป็นผนังที่ติดกับห้องน้ำด้วย ตำแหน่งนั้นของผนังมันไม่สามารถโดนความชื้นได้เลย เพราะว่าอีกฟากของผนังมันคือด้านในของตัวบ้าน คุณวีเดินเข้าไปใกล้ผนังกำแพงนั้น แล้วยิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่เนี่ยกลิ่นหนูตายที่ว่ามันก็ยิ่งแรงจัดชัดเจน เหมือนกับว่ากลิ่นมันคลุ้งออกมาจากผนังด้านในที่เป็นคราบน้ำตรงนั้น และด้วยความที่วอลเปเปอร์ในห้องเนี่ยมันไม่ได้แปะทั้งห้องด้วยครับ มันแปะอยู่แค่ผนังฝั่งเดียว ฝั่งที่เป็นคราบน้ำนั่นแหละ ตัวเขาเองก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่ คุณวีก็เลยตัดสินใจฉีกวอลเปเปอร์แผ่นนั้นออก แล้วก็พบว่าที่ด้านหลังของวอลเปเปอร์นั้น ผนังของกำแพงมันถูกฉาบขึ้นมาใหม่ คือสีของปูนมันไม่ได้สม่ำเสมอกันครับ มันเหมือนกับว่าปูนตรงด้านหลังวอลเปเปอร์เนี่ยมันถูกกรีดผนังออก แล้วก็โบกปูนเข้าไปใหม่ แล้วไอ้คราบน้ำเหม็นๆที่บอกเนี่ยมันก็ซึมมาจากจุดนั้นแหละ คุณวีเห็นว่ามันแปลกๆแล้ว ก็เลยรีบโทรหาพี่สาว บอกให้พี่เขามาดูที่บ้านหน่อย แต่พี่คุณวีเองเขาก็มาตอนนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาติดสอน ต้องรอให้โรงเรียนเลิกก่อนถึงสามารถมาที่บ้านหลังนี้ได้ แล้วกว่าพี่สาวเขาจะมาบ้านหลังนี้ครับ คุณวีเองก็เข้าสายไฟจนเสร็จ จนไฟฟ้าของชั้นสองเนี่ยสามารถกลับมาใช้ได้ตามปกติ เวลาในตอนนั้นมันน่าจะประมาณบ่ายสองโมง กว่าโรงเรียนจะเลิก แล้วก็พี่เขาเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยน่าจะมีสี่โมง หรือไม่ก็ห้าโมง คุณวีก็เลยใช้เวลาว่างที่เหลือ เอนหลังนอนในรถตัวเองที่จอดอยู่ที่หน้าบ้าน พอนอนไปได้พักหนึ่ง ตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าหายใจไม่ค่อยออก มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรมาค้ำคอ แล้วมันก็มีจริงๆ เพราะว่าในตอนที่คุณวีลืมตาตื่นขึ้นมา คุณวีเห็นผู้หญิงชุดดำคนนั้นกำลังนั่งคล่อมตัวเองอยู่ที่เบาะรถฝั่งคนขับ เธอใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยบีบมาที่คอคุณวีอย่างแรง แรงจนดิ้นทุรนทุราย ผู้หญิงคนนั้นเขาแรงเยอะมากครับ เยอะขนาดที่ว่าผู้ชายร่างกายแข็งแรงอย่างคุณวีไม่สามารถดิ้นให้หลุดได้ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันเหมือนกับว่าเธอกำลังโกรธแค้นใครสักคน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานคุณวีเองก็หมดสติไป รู้สึกว่าน่าจะสักพักใหญ่ๆเลย คุณวีได้ยินเสียงเคาะกระจกรถ มันเป็นเสียงของใครสักคนที่เคาะกระจกรถฝั่งคนขับที่คุณวีนอนหมดสติอยู่ และพอลืมตาขึ้น คุณวีก็เห็นว่าคุณยายบ้านข้างๆแกเป็นคนเคาะกระจก ในตอนที่รู้สึกตัว ตัวเองก็เวียนหัวมากเลย เอื้อมมือไปเปิดประตูรถ แล้วก็ร่วงลงมาจากรถไปกองกับพื้นเลยด้วย ยายเขาบอกครับว่ายายเขามาเคาะกระจก อยากจะบอกให้คุณวีช่วยดับเครื่องยนต์หน่อย เพราะว่ากลิ่นควันจากท่อไอเสียเนี่ยมันคลุ้งเข้าไปในบ้านยาย คุณวีคุยกับยายทั้งๆที่ตัวเองรู้สึกเวียนหัวมาก จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองสตาร์ทรถตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณวีจำได้ว่าตัวเองเข้ามานอนเอนหลังในรถเฉยๆ และการสตาร์ทรถนอนทั้งๆที่ปิดกระจกรถแบบนั้น มันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลย ยิ่งภาพความฝันที่คุณวีเห็นผู้หญิงคนนั้นมาบีบคออีก เรื่องมันปะติดปะต่อกันมากๆ หรือว่าคุณวีอาจจะตายเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาบีบคอในฝัน แต่ในโลกความเป็นจริงก็คือตัวเขาสตาร์ทรถนอนจนขาดอากาศหายใจด้วยตัวเอง ที่น่าแปลกที่สุดก็คือตัวคุณวีไม่รู้ตัวครับว่าสตาร์ทรถตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่าจะนอนละเมอว่าร้อนแล้วก็สตาร์ทรถด้วยตัวเอง ยิ่งคิดเนี่ยก็ยิ่งน่าสงสัยมากๆ จนพี่สาวเขาเดินทางมาถึง พอพี่เขาเห็นผนังที่มีกลิ่นเน่าอย่างที่บอก เขาก็เลยบอกว่าให้ลองกรีดดูด้านในผนังดีไหม ซึ่งคุณวีเองก็ทำได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าตอนนี้มีแต่เครื่องมือทำไฟฟ้า คุณวีก็เลยนัดพี่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นเนี่ยให้มากรีดผนังดูพร้อมกัน หลังจากที่พี่เลิกงานที่โรงเรียนแล้ว และพอเย็นของวันรุ่งขึ้น พอกรีดผนัง ในนั้นมันก็มีของแปลกๆอยู่ในผนังจริงๆ คุณวีคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังสัตว์ หรือไม่ก็หนังคนเนี่ยแหละ มันเป็นหนังคนขนาดเท่าฝ่ามือ ที่มันถูกสักด้วยตัวอักษรขอม และด้านหลังหนังที่ว่านี้มันก็มีเส้นผมกับเศษเล็บติดกาวเอาไว้ด้วย ในตอนที่คุณวีกับพี่สาวเห็นก็ตกใจกันใหญ่เลย ใครเขาเอาของพวกนี้มาฝังไว้ในผนัง ยืนคิดกันอยู่นานครับว่าจะเอายังไงดี ท้ายที่สุดวันนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องออกมาจากบ้านกันก่อน แล้วก็ปิดบ้านหลังนี้ทิ้งเอาไว้ยาวเป็นเดือนเลย จนกระทั่งพี่สาวของคุณวีเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เพื่อนของเขาที่พอจะรู้เรื่องพวกนี้ โดยเรื่องหลังจากนั้นพี่เขาเป็นคนจัดการนะครับ คุณวีไม่ได้เข้าไปที่บ้านด้วย พอดีว่าคุณวีได้รับงานปรับปรุงหลังบ้านของลูกค้าหลังหนึ่ง เป็นลูกค้าเก่า คุณวีก็เลยจำเป็นจะต้องทำงานให้ลูกค้าก่อน พี่สาวเขาเล่าให้ฟังครับว่าพี่เขาเชิญร่างทรงมาทำพิธีแล้วร่างทรงเขาก็เอาแผ่นหนังแผ่นนั้นเนี่ยกลับไปเผาไฟที่สำนักและพอเคลียร์เรื่องแผ่นหนังแผ่นนั้นเสร็จพี่เขาก็จ้างช่างมาโบกปูนทาสีผนังกลับคืนพร้อมกับนิมนต์พระมาเลี้ยงเพลแล้วก็ทำบุญบ้านตามคำแนะนำของร่างทรงเขา โดยที่การทำบุญบ้านเนี่ยมีคุณยายบ้านข้างๆเป็นคนช่วยทุกอย่างเลยคือยายแกมาช่วยเพราะว่าอยากร่วมบุญด้วย ส่วนไอ้แผ่นหนังในกำแพงแผ่นนั้นร่างทรงเขาบอกว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะทิ้งละมั้งทิ้งหลังจากที่ใช้งานวิญญาณเจ้าของแผ่นหนังแผ่นนั้นมานานแล้วเขาคงจะมีเรื่องบางอย่างที่จำเป็นจะต้องทิ้งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเริ่มเอาวิญญาณที่เลี้ยงไว้ไม่อยู่หรือไม่ก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละร่างทรงเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลังจากนี้วิญญาณดวงนั้นก็คงจะไม่ได้ไปป้วนเปี้ยนที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วเพราะว่าร่างทรงเขาปล่อยวิญญาณดวงนั้นไปแล้ว ส่วนเรื่องความฝันที่คุณวีโดนผีผู้หญิงคนนั้นทำร้ายร่างทรงเขาบอกว่าอย่าไปโกรธวิญญาณมันเลยเพราะว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะทำไปเพราะว่าความเคยชินเขาถูกเลี้ยงเอาไว้ป้องกันสถานที่หรือไม่ก็ถูกเลี้ยงเอาไว้ทำร้ายคนพอมีคนเข้ามาในพื้นที่ของเขาเขาก็เลยทำตามความเคยชินคือกำจัดไล่คนที่เข้ามาในพื้นที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ คือร่างทรงเขาพูดประมาณว่าวิญญาณเขาไม่ผิดครับนี่ขนาดไม่ผิดนะเนี่ยเล่นเอาซะเกือบตายแต่ก็ช่างมันเถอะครับคุณวีเองเขาไม่ได้ติดใจอะไร ติดอยู่อย่างเดียวก็คือคุณวีคิดว่าวันนั้นที่เกิดเรื่องตัวเองจำได้แม่นเลยว่าไม่ได้สตาร์ทรถนอนเพราะว่าคุณวีรู้ดีครับว่าการสตาร์ทรถนอนมันอันตรายแต่ตอนที่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าคุณยายข้างบ้านแกปลุกเนี่ยสิรถของตัวเองมันดันสตาร์ทอยู่ซะอย่างนั้นคุณวีไม่รู้ครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าตัวเองละเมอสตาร์ทรถหรือว่ามันเป็นเพราะว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นกันแน่ ถ้าสมมุติมันเป็นแบบที่ร่างทรงเขาพูดจริงๆนะครับคุณผู้ฟังมันก็มีเหตุผลในคำตอบคำถามของมันเองเหมือนกันนะคืออย่างนี้ครับเรื่องของกำลังสมาธิหรือว่ากำลังจิตของเราที่ใช้ในสถานที่ต่างๆใช้ในวิชาการต่างๆหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันของพวกนี้มันอ้างอิงกับร่างกายเราเหมือนกันนะครับครั้งที่ร่างกายเรายังสมบูรณ์ร่างกายเรายังแข็งแรงเราเองก็สามารถทรงสมาธิได้ง่ายแต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งร่างกายเราชำรุดทรุดโทรมไปหรือว่าเรามีอายุอานามที่มากขึ้นร่างกายสังขารของเราไม่ได้ดีเหมือนเดิมกำลังสมาธิเราก็ตกคล้ายกันครับถ้าหากว่าคนที่เล่นของคนนั้นหรือว่าคนที่เลี้ยงผีในกำแพงคนนั้นในช่วงชีวิตเขาที่ยังร่างกายแข็งแรงกำลังสมาธิเขาก็ดีอยู่พอกำลังสมาธิดีเขาก็คุมผีของตัวเองได้แต่พอวันหนึ่งเขาเฒ่าชราหรือว่าแก่ชราลงกำลังสมาธิเขาถดถอยลงผีที่ตัวเองเคยเลี้ยงไว้กำลังสมาธิที่เคยคุมผีตัวนั้นได้มันก็เริ่มถดถอยลงเพราะว่าร่างกายสังขารไม่อำนวย และพอเริ่มคุมไม่ได้เขาก็จำเป็นที่จะต้องสละเรือหรือไม่ก็ต้องเอาของที่กักขังหน่วงเหนี่ยวผีตัวนั้นไปทิ้งอย่างเช่นการโบกปูนใส่กำแพงเอาไว้เลย ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ หมอผีก็คงคิดว่าถ้าสมมุติว่าเอาหนังแผ่นนั้นไปทิ้ง แล้วดันมีคนไปเจอเข้า คนที่ไปเจอเนี่ยก็คงจะเดือดร้อน เขาก็เลยโบกติดกำแพงไปซะเลย แต่แบบนี้ใครมันจะไปรู้ล่ะครับ ว่าความซวยจะตกมาที่พี่สาวคุณวี มาซื้อบ้านหลังนี้ บ้านหลังที่มีของแปลกๆพวกนี้อยู่ในผนังกำแพง สิ่งที่ผมพูดนี่คือความคิดของผมคนเดียวล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีหมายเหตุ ไม่ได้มีอะไรมายืนยันคำพูดของผมได้เลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันนะครับคุณผู้ฟัง แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณวี ตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเป็นเจ้าของแผ่นหนังแผ่นนั้นจริงๆหรือเปล่า แล้วเขาต้องการอะไรจากคุณวีกันแน่ คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ